สัญญาณกันขโมยผมซื้อมาติดตั้งเอง XSR155 ล็อกแบบมีเสียง ก็จะมีสัญญาณปี๊บปี๊บเตือนนะล็อกแบบเงียบจะไม่มีเสียงมีแค่ไฟกระพริบวิธีสตาร์ทรถกดครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 ค้างไว้ครับนี่ครับ ค้นหารถโดยใช้ปุ่มนี้ครับรูปกระดิ่ง ความสั่นสะเทือนตั้งได้ 5 ระดับกุญแจผี ก็ไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับผม ประมาณนี้นะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับสองเราเล่าเรื่องนะครับ วันนี้สองเราเล่าเรื่องจะมารีวิวสัญญาณกันขโมยนะครับผมเองได้สั่งสัญญาณกันขโมยมาจาก เว็บออนไลน์นะครับเป็นของยี่ห้อ ตามนี้ครับ Auto Route ครับผมสัญญาณกันขโมยตัวนี้ผมซื้อมาติดตั้งเองนะครับติดตั้งกับ XSR155 นะครับผมซึ่งอุปกรณ์ที่ในกล่องที่เขาให้มาเนี่ยผมได้ติดตั้งไปหมดแล้วนะครับ มันก็จะมีแต่คู่มือที่เหลือไว้นะครับ เขาจะมีวิธีการ ให้เราติดตั้งได้โดยง่ายนะครับผมไม่ต้องตัดสายไฟนะครับ อุปกรณ์ใน ชุดสัญญาณกันขโมยนี้ไม่ต้องตัดสายไฟก็คือจะเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับผมจะมีวิธีบอกแต่ละวิธีนะครับแต่ว่าเพื่อนๆต้องถอดชุดสีของตัวมอไซค์ให้ได้นะครับว่ามาติดตั้งตรงไหนแต่ก็ ไม่ใช่เรื่องยากครับเพราะว่าทางผู้จำหน่ายเองเขาแนะนำดีครับแล้วเขาก็จะมีคลิปให้เราดูว่าวิธีการประกอบเป็นยังไงนะครับผมคงไม่ได้ประกอบให้เพื่อนๆดูนะครับแต่ว่าผมจะมาทดลองให้เพื่อนๆดูว่าสัญญาณกันขโมยตัวเนี้ยมันกันขโมยได้แบบไหนยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม โอเคตอนนี้ผมจะสาธิตให้ทุกคนดูนะครับว่าสัญญาณกันขโมยตัวนี้มันใช้งานยังไงหลังจากที่เราติดตั้งมาแล้วเนาะสิ่งที่เขาให้มานะครับก็จะมีตัวนี้นะครับรีโมทก่อนอื่นให้ดูรีโมทก่อนนะครับรีโมทตัวนี้ผมได้มาอยู่2อันนะครับซึ่งอันนึงผมจะเก็บไว้ที่แฟนนะครับผมเผื่อฉุกเฉินว่าเราทำ รีโมทหายหรือว่ารีโมทพังนะครับ คราวนี้ผมจะมาพาทุกคนดูว่าการใช้งานของรีโมทตัวนี้กับสัญญาณกันขโมยใช้ยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ การล็อกสัญญาณกันขโมยนะครับอันดับแรกก็คือล็อกแบบมีเสียงนะครับ ให้เรากดปุ่มตัวนี้นะครับ ปุ่มล็อกนะครับผมกด1ครั้งนะครับไฟเลี้ยวจะกระพริบ1ครั้งนะครับผมโอเคเดี๋ยวดูกันครับ กระพริบไหมครับผมโอเคอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวให้ดูครับว่าเรากดปุ่ม ล็อก1ครั้งนะครับไฟเลี้ยวจะกระพริบ1ครั้ง อย่างนี้ครับ สัญญาณการขโมยก็จะเริ่มทำงานนะครับจะสังเกตเห็นว่าจะมีไฟตรงนี้นะครับกระพริบว่า สัญญาณการขโมยของเราได้ทำงานแล้วนะครับผมเมื่อมีคนมาแตะที่รถเราหรือว่ามีโจรที่คิดจะขโมยรถเรานะครับมาแตะหรือว่ามา ใกล้รถเราอย่างนี้นะครับ ก็จะมีสัญญาณปี๊บปี๊บเตือนนะครับผมว่ารถคันนี้มีสัญญาณการขโมยนะครับแล้วเวลาการปลดล็อกนะครับให้เรากดปลดล็อก1ครั้งครับ สัญญาณก็จะเตือน2ครั้งปิ๊บปิ๊บแล้วก็เป็นการปลดล็อกนะครับผมอันนี้คือการล็อกแบบมีเสียงนะครับผมโอเคต่อไปเป็นวิธีที่2นะครับก็คือการล็อกแบบเงียบนะครับ ซึ่งบางสถานที่เราไม่สามารถล็อกแบบมีเสียงได้นะครับเพราะฉะนั้น สัญญาณกันขโมยตัวนี้ก็เลยมีระบบที่ให้เราสามารถล็อกแบบเงียบได้นะครับผม ซึ่งการล็อกก็จะต่างจากเมื่อกี้นะครับเมื่อกี้ล็อกแบบมีเสียงเรากด1ครั้งนะครับแต่รอบนี้ให้เรากดที่ปุ่มล็อก2ครั้งนะครับ ครั้งที่1จะดังปี๊บนะครับครั้งที่2สัญญาณจะเงียบนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราลองดูกันที่เวลาเรากดนะครับผมกด2ครั้งติดกันนะครับ ครั้งที่1ครับ1 2ครับ ครั้งที่2จะเงียบนะครับผมแล้วสัญญาณการขโมยของเราก็จะทำงานนะครับ เวลาที่มีใครมาสัมผัสที่รถของเรานะครับ ก็จะมี นี่ครับจะมีไฟแจ้งเตือนว่า สัญญาณการขโมยทำงานอยู่นะเหมือนกับว่ารถคันนี้มีการกันขโมยอยู่นะครับเมื่อกี้เราก็ทดสอบให้ดูแล้วนะครับว่าถ้ามีคนมาสัมผัสที่รถของเราเนี่ยจะไม่มีเสียงนะครับก็จะมีแค่ไฟกระพริบนะครับผมแต่ว่าถ้ายังมีการสัมผัสแบบต่อเนื่องนะครับหรือว่าต้องการที่จะขโมยรถของเรานะครับ ไฟสัญญาณก็จะกระพริบแบบไม่หยุดนะครับผม แบบนี้นะครับแต่ว่าถ้าเราต้องการที่จะปลดสัญญาณนะครับให้เรากดที่ ปุ่มปลดล็อก1ครั้งนะครับผมสัญญาณการขโมยก็จะไม่ทำงานนะครับโอเคเดี๋ยวดูครับ นี่ครับก็คือเราปลดสัญญาณนะครับผมโอเคประมาณนี้ครับเมื่อกี้ผมพาทุกคนไปล็อกแบบมีเสียงแล้วก็ล็อกแบบเงียบไปแล้วนะครับฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งของสัญญาณกันขโมยตัวนี้นะครับก็คือ การสตาร์ทเครื่องยนต์โดยไม่ใช้ลูกกุญแจนะครับ เราสามารถใช้รีโมทคอนโทรลของสัญญาณกันขโมยสตาร์ทรถได้เลยนะครับทำยังไงงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันครับโอเคตามมาดูเลยครับผมจะไม่ใช้กุญแจนะผมจะถอดลูกกุญแจออกนะครับผมแต่ว่า ก็บิดไปที่ off เหมือนเดิมนะครับผมให้เราตรวจสอบดูว่า เกียร์ที่เราใช้นะครับยังคงเป็นเกียร์ว่างนะครับผม นี่ครับ ก็คือถ้าเราใส่เกียร์ไว้นะครับเวลาที่เราสตาร์ทนะครับ รถอาจจะพุ่งไปข้างหน้านะครับผมแล้วอีกขั้นตอนหนึ่งที่เราต้องทำก็คือต้องเปิดสวิตช์ off run ไว้มาที่ ปุ่มสตาร์ทนะครับผมวิธีสตาร์ทรถตัวนี้นะครับก็คือให้เรากดที่สวิตช์สตาร์ทนะครับกดครั้งที่1แล้วก็กดครั้งที่2ครั้งนะครับรถของเราก็จะสตาร์ทเองโดยอัตโนมัตินะครับโอเคเดี๋ยวลองดูกันครับ กดครั้งที่1ครั้งที่2ค้างไว้ครับนี่ครับ รถของเราก็จะสตาร์ทเองนะครับ และเวลาที่เราจะดับเครื่องนะครับให้เรากดที่ปุ่มปลดล็อกนะครับรถก็จะดับเองนะครับผมประมาณนี้ครับ ง่ายไหมครับผมโอเคครับอันนี้คือสตาร์ทโดยไม่ต้องใช้ลูกกุญแจนะครับเหตุการณ์นี้เราอาจจะใช้ในกรณีที่มีคนมาทุบที่เบ้ากุญแจของเราจนกุญแจเราไม่สามารถใช้ได้นะครับเราก็จะสตาร์ทรถไปหาช่างเพื่อที่จะเปลี่ยนคอกุญแจใหม่ได้นะครับโอเคครับผมฟังก์ชันอีกอย่างหนึ่งนะครับที่สามารถใช้ได้ในรีโมทคอนโทรลตัวนี้นะครับหรือว่าสัญญาณกันขโมยตัวนี้นะครับก็คือเหมือนกับว่าถ้าโจรได้ขโมยรถของเราไปแล้วก็ขี่รถไปในระยะประมาณ 50-100 เมตรนะครับเราสามารถสั่งหยุดรถหรือว่าดับเครื่องยนต์ได้ด้วยรีโมทคอนโทรลนะครับผม โอเค เดี๋ยวลองดูครับ เราจะใช้กุญแจที่ สตาร์ทรถออกไปนะครับ เราก็จะสตาร์ทรถปกติครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เขาบอกว่า ถ้ามีรถวิ่งออกไปแล้วนะครับ หรือว่ามีคนสตาร์ทรถเราวิ่งออกไปประมาณ100 เมตรนะครับ เราสามารถสั่งหยุดได้ด้วย รีโมทนะครับ ก็กดที่ปุ่มปลดล็อกนะครับ รถก็จะดับนะครับผม ประมาณนี้ครับ ก็เหมือนกับว่าเราไม่สามารถให้ใครเอารถเราไปได้นะครับ เราก็จะสั่งหยุดด้วยรีโมทนะครับผม โอเคครับ อันนี้คืออีกฟังก์ชันหนึ่งครับผม ก็มีอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ สัญญาณกันขโมยตัวนี้ให้มานะครับ ก็คือการค้นหารถนะครับผม ซึ่งบางทีนั้นเราอาจจะไปในสถานที่ที่เราจำไม่ได้นะครับ ว่ารถของเรานั้นจอดอยู่ที่บริเวณไหน หรือว่าอาจจะ มีรถที่ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ เราก็จะมีการค้นหารถนะครับ โดยใช้ปุ่มนี้ครับ ปุ่มที่เป็นรูปกระดิ่งนะครับผม เป็นการค้นหารถนะครับ กดเพียง1ครั้งนะครับ สัญญาณก็จะร้องเตือนนะครับ ว่ารถเราจอดอยู่ที่ไหนนะครับ ก็จะกดประมาณนี้ครับ1ครั้งครับ โอเค เมื่อกดแล้วเราก็กดอีกหนึ่งครั้งเพื่อหยุดสัญญาณนะครับ โอเค อันนี้คือมันหยุดไปก่อนนะครับผม แต่เราก็สามารถกดแล้วก็ให้หยุดสัญญาณได้ อันนี้เป็นการค้นหารถนะครับผม โดยการกดปุ่มรูปกระดิ่งนะครับผม โอเคครับผม ตอนนี้เหลือฟังก์ชันสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ผมจะแนะนำให้ทุกคนดูว่ารีโมทคอนโทรลตัวนี้มันสามารถทำอะไรได้นะครับ นั่นก็คือการตั้งระดับความสั่นสะเทือนของตัวสัญญาณกันขโมยนะครับ มันสามารถตั้งได้ 5 ระดับนะครับผม ระดับที่ทางโรงงานเขาตั้งไว้ก็คือระดับที่ 4 นะครับ ก่อนอื่นต้องอธิบายก่อนนะครับว่าการตั้งระดับความสั่นสะเทือนก็หมายความว่าถ้าเราตั้งแบบแข็งเกินนะครับ เวลามีคนมาสัมผัสรถเราหรือว่ามา ทุบรถเราเนี่ยครับสัญญาณอาจจะไม่ค่อยร้องนะครับ ซึ่งระดับแรงสั่นสะเทือนที่พอเหมาะเนี่ยน่าจะอยู่ที่โรงงานเขาตั้งไว้นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆก็สามารถตั้งเองได้นะครับ บางคนอาจจะแบบว่าต้องการให้สัญญาณเนี่ยอ่อนก็ตั้งไว้ที่ระดับ 5 นะครับผม แค่เรามาสัมผัสนิดนึงหรือว่าสั่นสะเทือนนิดนึงรถก็จะร้องแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตั้งแบบไหนครับผม โอเคครับ วิธีการตั้งก็ไม่ยากนะครับ ให้เรากดปุ่มล็อกค้างไว้นะครับ จนกว่าไฟเลี้ยวจะติดค้างนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูครับ กดค้างไว้นะครับ นี่ครับ กดค้างจนกว่าไฟเลี้ยวจะติดนะครับ โอเค อันนี้คือเข้าโหมดฟังก์ชันการตั้งระดับความสั่นสะเทือน อันนี้คือเข้าโหมดนะครับ แต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าแรงสั่นสะเทือนที่ตั้งไว้เนี่ยระดับไหนนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มสีส้มนะครับ ปุ่มรูปสายฟ้านะครับ หรือว่าปุ่ม สตาร์ทรถนะครับ กด 1 ครั้งครับ สัญญาณก็จะดังตามระดับที่เราตั้งไว้นะครับ ดัง 1 ครั้งก็คือตั้งระดับ 1 ดัง 2 ครั้งก็คือตั้งระดับ 2 นะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูครับ กด 1 ครั้งครับ อันนี้ระดับใครครับ ระดับ 5 นะครับ ดัง 5 ครั้ง กดอีก 1 ครั้งครับ อันนี้ดัง 1 ครั้งคือระดับที่ 1 นะครับ ก็คือแบบแข็งนะครับ กดอีก 1 ครั้งครับ ดัง 2 ครั้งคือระดับ 2 ครับ กด 1 ครั้งครับ ดัง 3 ครั้งคือระดับ 3 ครับผม แต่ผมต้องการระดับ 4 นะครับ กดอีก 1 ครั้งครับ โอเค ดัง 4 ครั้งนะครับผม เมื่อได้ 4 ครั้งแล้วให้เรากดที่ปุ่ม ล็อกนะครับ 1 ครั้งเพื่อเป็นการเซฟค่าที่เราตั้งไว้นะครับผม โอเค กดครับ โอเค อันนี้ก็คือตั้งค่าเซฟ จะเห็นว่าเราตั้งเสร็จแล้วนะครับ สัญญาณกันขโมยของเราก็จะทำงานนะครับผม โอเค อันนี้คือการล็อกสัญญาณด้วยนะครับผม ให้เราปลดล็อกโดยกดปุ่มปลดล็อกสัญญาณ 1 ครั้งครับ เมื่อกี้ผมก็พาทุกคนดูฟังก์ชันจนหมดแล้วนะครับ ว่าสัญญาณกันขโมยของตัวเนี้ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับเพื่อคนไหนสนใจนะครับ ก็สามารถติดตั้งได้นะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ น่าจะประมาณผมได้มาน่าจะประมาณ 1,500 นะครับผมแล้วก็เอามาติดตั้งเองนะครับ ติดตั้งเองได้ที่บ้านนะครับ ก็คือมีปลั๊กตรงรุ่นนะครับผมตอนนี้ผมจะจำลองเหตุการณ์ว่ามีคนมาโจรกรรมรถเรานะครับ โดยที่เราตั้งสัญญาณไว้อยู่นะครับ สมมติว่ามีการมาทุบที่เบ้ากุญแจของเรานะครับ เขาจะสามารถสตาร์ทรถเราไปได้ไหม หรือว่าสามารถเอารถเราไปได้หรือเปล่านะครับ สัญญาณอาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูกันครับ ผมจะล็อกสัญญาณกันขโมยปกตินะครับผม กดล็อกปกติครับ ปิ๊บหนึ่งครั้งก็คือการล็อกแบบมีเสียงนะครับ สมมุติว่าเรามาสัมผัสรถ หรือว่ามีคนมาใกล้รถเรา มาแตะรถเรานะครับ ก็จะมีการแจ้งเตือนนะครับผม แล้วสมมติว่าเขายังไม่หยุดเขาต้องการที่จะขโมยรถเรานะครับ อาจจะมีการทุบที่เบ้ากุญแจนะครับ แต่ว่าผมคงไม่ทุบให้ดูนะครับ เพราะว่าจะเกิดการเสียหาย แต่ว่าอาจจะมีกุญแจผี หรือว่ากุญแจของรถเราเองนะครับ ต้องการที่จะสตาร์ทรถนะครับ แล้วเราบิดไปที่สวิตช์ on เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม อันนี้อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับ ผมอาจจะต้องรีบปิดสัญญาณนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะทำให้ทุกคนดูว่า ถ้าผมบิดสวิตช์กุญแจไปแล้วก็ต้องการสตาร์ทรถเนี่ยครับ สัญญาณของเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงเนาะ โอเค ลองดูครับ โอเคครับ นี่สัญญาณที่ร้องนะครับผม ครับ เสียงก็จะดังประมาณนี้ครับ แค่เราบิดสวิตช์กุญแจไปที่ตำแหน่ง on นะครับ ก็จะมีสัญญาณแจ้งเตือนนะครับผม แล้วก็ไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับ โอเค แต่เมื่อกี้ผมไม่ได้สตาร์ทให้ดูนะครับ เพราะว่าบ้านผมอยู่ในเขตชุมชนนะครับผม อาจจะเสียงดังรบกวนคนอื่นนะครับ แต่ว่า นิดนึงก็ได้ เดี๋ยวขอลองจะสตาร์ทให้ทุกคนดูครับว่ามันสามารถสตาร์ทได้ไหมนะครับ โอเค ผมขอล็อกสัญญาณอีกครั้งครับ คราวนี้ผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ ผมก็จะบิดไปที่สวิตช์ on เหมือนเดิมนะครับ แล้วผมก็จะลองสตาร์ทดูนะครับว่า มันจะสามารถสตาร์ทได้ไหมนะครับ โอเค ลองดูกัน เนี่ยครับ ก็ไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับผม ประมาณนี้นะ โอเคครับ มันไม่สามารถสตาร์ทได้ครับ ก็เนี่ยครับ ถ้ามีใครต้องการมาขโมยรถเราก็ไม่สามารถสตาร์ทรถเราได้นะครับ แม้แต่กุญแจของเราที่เป็นกุญแจติดรถเองก็ยังไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับ ด้วยสัญญาณกันขโมยที่เราติดตั้งเข้าไปนะครับ ยี่ห้อนี้เลยครับ Auto Route ครับผมซึ่งในตลาดก็อาจจะมีหลายยี่ห้อนะครับแต่ว่า ผมได้สั่งของยี่ห้อนี้มานะครับเพราะว่าผมต้องการติดตั้งเองนะครับผมซึ่งเป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับโอเคครับผมจบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว สัญญาณกันขโมย Auto Route นะครับผมก็เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับเพื่อนๆนะครับว่าจะติดตั้งหรือเปล่านะครับผมแต่สำหรับผมแล้วการติดตั้งราคาประมาณ 1,500 นะครับผมโอเคกับมันครับผมอย่างน้อยผมก็มั่นใจในเปราะหนึ่งนะครับว่ารถของผมมีสัญญาณกันขโมยมีคนดูแลรถให้ผมนะครับ โอเคถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสองเราเล่าเรื่องครับผมโอเคขอบคุณมากครับ